จริงๆอะต้องบอกว่ารายการอะเป็นการหานางร้ายที่ค่อนข้างที่จะเป็นหินมากนะเพราะว่ากว่าจะได้แต่ละอย่างเนี้ยต้องบอกว่าเล่นบนเวทีเงี้ยอย่างตัวเราเองเราก็ยังไม่เคยด้วยซ้ำ
เออ ค่ะ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันยากมากว่าจะเล่นแบบไหนดีจะยังไงดีแต่ว่าถามว่าเอาอยู่ไหมอะน้องค่อนข้างที่จะเอาอยู่แล้วก็รู้สึกว่า เราอะสามารถที่จะแบบว่า เขาเรียกว่ามีช่องทางแล้วเราทำได้เต็มที่เรารู้สึกว่าน้องทำได้เต็มที่อยากให้กับเอาโอกาสนี้เอาไว้คว้าเอาไว้
เออสำหรับบทบาทเราในรายการสนุกสนานแค่ไหนหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมตรงนี้
จะเป็นบ้าค่ะ
<laughs> เออ มันเครียดเหรอมันเออ
อ้าว วันนี้มาเห็นแล้วเป็นยังไงคะ
เออมันเครียดใช่ไหมมันเครียดเออ
<laughs> ไม่แต่จะบอกว่าแรกๆอ่ะก็คือไมเกรนขึ้นสองสามวันคือไม่ไหวเลยเครียดมากมัน
เออ
toxic มากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามันก็เป็นโอกาสดีๆไหมเพราะเรารู้สึกว่าเออก็เป็นโอกาสดีๆนะที่แบบเราได้ทำอะไรที่นอกจากนั่งขายของอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออได้กลับมาแบบได้คุยกับคนได้เจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยเขาก็แบบเห็นเราว่าไม่ได้ละครนะแต่ว่ายังเป็นนางร้ายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ในฐานะที่
รู้สึกว่าท้าทายกับตัวเองแค่ไหนเพราะว่าปกตินักแสดงก็อีก part หนึ่งแต่นี่ต้องมาเป็นเหมือนเป็นเป็น master ให้เขา
ท้าทายมาก ท้าทายนอกจากท้าทายกับตัวเองแล้วท้าทายคอมเมนต์ค่ะว่า
เออ
มันมาแวดแวดแวดมันจะสอนอะไรใครได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบถ้าถามจริงๆก็แบบตอนแรกมาก็กลัวเหมือนกันมีแอบไปเรียนบ้างอะไรบ้างแล้วสุดท้ายก็ฉันทำได้เราก็
เออ
สุดท้ายทิ้งทุกอย่างแล้วเอาสิ่งที่เรามีประสบการณ์มาให้เขา
เออจริงๆการสอนของบุ๋มไปในแนวไหนตลอดเวลาที่ผ่านมา
แนวทางของหนูใช่ไหมก็คือจริงๆอะหนูก็แค่ให้น้องเขาเล่นเป็นตัวของเขาเองอย่างที่หนูบอกแล้วก็เพราะแต่ละคนอะถ้าสมมติว่าเล่นแบบนี้ทำให้เขาดูเขาก็จะทำตามเรา
ค่ะ
แต่พอปุ๊บน้องน้องเล่นแล้วพี่ตบให้ว่าอันนี้ควรเน้นควรย้ำควรยังไงแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นประสบการณ์
อืม
แล้วก็การฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะสอนเขาประมาณนี้
อืมกับการมาอยู่ตรงนี้ก็ตอกย้ำภาพว่าเราก็คือตัวแม่นางร้ายรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆป้ากลับไปบ้านนิสัยเสียขึ้นเยอะเลย
<laughs> ทำไมลูกมันติดไปเหรอ
มันติดไปเยอะมากแล้วแบบรู้สึกว่ากลับไปก็แบบทำไมอะ
เออเออ เออ
อะไรอะเหวี่ยงเหวี่ยงเยอะมากจริงนิสัยนิสัยนิสัยแย่ขึ้นเยอะ
เออ เออเออเออ ค่ะยังไงต้องปรับยังไง
ก็ช่วงนี้ดีขึ้นแล้วเพราะหลังๆพอหายไปก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นแล้วเริ่มปรับแล้ว
เออ ต้องเป็นเจ้าสาวนะต้องปรับนะ
ใช่ค่ะ เราเป็นเจ้าสายร้ายๆไง
อ่ะ เอออ่ะเข้าเรื่องเราดีกว่า
เครื่องเพชรเลยค่ะที่อยู่ที่คอนะคะ
เรื่องเพชรมันแบบ มันหล่ำชุ่มขนาดนั้น หล่ำชุ่มแต่ว่าอะไร
ก็
ดิ
ใช่ค่ะ
ฉ่ำฉ่ำ
ช่ำค่ะปีนี้
เออ
เหมือนเป็นปีที่แบบว่าเป็นปีเกิดที่เหมือนทุกคนให้มาเหมือนตั้งตัวแล้วไล่จากบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืมจ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นแม่ไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่ว่าจะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนให้แบบประโคมว่าเอามาเลยไปตั้งตัวนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะเออรู้สึกไงเห็นรับแรกมันแบบโอ้ยเต็มแบบให้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
แบบแรกเอาจริงๆบ้านหนูงง
เออ
ค่ะ ให้หนูเอาไปทำอะไร
เออ
หนูอยู่บ้านอะไรเงี้ยแต่ก็ดีใจค่ะเพราะว่าเขายังบอกว่ามีความหมายว่าแบบยี่สิบสี่กะรัตนะอะไรเงี้ยเอ้ยยี่สิบเก้ากะรัตก็คือเป็นวันเกิดเราอะไรเงี้ยค่ะอืม
เออ คนรู้สึกว่าแบบมัน feel มัน fulfill กับความโรแมน ติดของพี่พีทมาก
เขาโรแมนติกมากต้องยอมรับแต่ถามว่าเราโรแมนติกไหม
เออ
ตอบเลยว่ารั่วมาก
อ่ะเล่าเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟัง
ก็ เพิ่งเกิดเมื่อวานก็เป็นแบบวันเกิดอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วเขาก็เหมือนแบบเซอร์ไพรส์ก็คือให้แบบตอนแรกเขาบอกว่าจะไปทานอาหารอะไรอย่างงี้เสร็จแล้วเขาก็เลือกอาหารร้านอาหารที่เป็นร้านแรกที่เขาขอเราเป็นแฟน
อืม เออ
นั่นแหละแล้วเขาก็เลือกเราไปแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเป็นปีสุดท้ายแล้วที่จะเป็นแฟนนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือหวานๆตามเขาอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วก็
เออเราก็
แล้วเขาก็เซอร์ไพรส์ด้วยการเอาน้องๆนางร้ายไป เอาเพื่อนเราไปเอาผู้จัดการเราไปอะไรเงี้ยเอาแบบครอบครัวเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยเซอร์ไพรส์ให้ของทีหลัง
ตอนแรกเราคิดมาว่ามันจะเป็นแบบเล่นใหญ่หรือว่าแบบเป็นของขวัญเบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะเราก็ต้องคิดว่าเขาเล่นใหญ่อยู่แล้วเพราะว่ารอบที่แล้วเราร้องเพลงให้เขาไง Happy Birthday พี่พีทอ่ะเราร้องให้เขาไง
เออ เออ
ฉันว่าเขาต้องเล่นใหญ่แต่ก็ไม่คิดว่าแบบอุ้ยใหญ่ไป
เออใหญ่คนละแบบ
ใช่ใหญ่คนละแบบ
เออหลายคนก็แซวว่าวาสนาแก้มบุ๋มนะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างกับคำนี้
ก็ โชคดีที่ตั้งแต่เล็กจนโตก็แบบไม่เคยคิดอะไรกับใคร
อ่า
เออ
ก็เลยบุญวาสนา
เออ เออ
อ่ะอัปเดตงานแต่งไหม
อืม
แล้วเรื่องงานแต่งอ่ะ
งานแต่งถึงไหนแล้ว
อะไรนะคะ
งานแต่งไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้เตรียมตัว
ความพร้อม
ความ
ความพร้อมยังศูนย์มีแค่โรงแรมอย่างเดียวค่ะกับวันที่เหลือยังไม่ได้เตรียมค่ะ
อืม
แล้ว
ชุดยังไม่ได้เตรียม
เออ
organize ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะ
แล้วกลัวจะไม่ทันอะไรอย่างนี้ไหมอ่ะ
ให้ปล่อยให้ไปตามธรรมชาติไม่เดี๋ยวก็ปีหน้าเดี๋ยวก็เริ่มเริ่มคุยแล้วค่ะน่าจะปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรื่องชุดนี้ plan เรามี plan ไปกี่ชุดคะแก้ม
หนูหนูง่ายๆค่ะหนูไม่เยอะง่ายๆเลยเรียบๆ
งานแต่งต้องอลังการซื้อฟอกเลยไหมคะ
เออ
ถ้าส่งหนูนะอะไรก็ได้ที่ไม่เหนื่อยมากค่ะแค่นั้นเลยค่ะไม่ซีเรียสไม่ต้องแบบโอเวอร์มากเป็นแบบหนูบอกไม่เอาดอกไม้เยอะนะมันแบบเสียดายเงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยไปสร้างบ้านทำนู่นทำนี่ดีกว่า
จริงๆพี่พีเขาก็เป็นคนง่ายๆเหมือนเป็นคนเรียบง่ายเหมือนกัน ตัวเขาเอง
เขาเป็นคนเวอร์อยู่นะ
เหรอ
ถ้าเรื่องแบบถ้าเรื่องที่ให้เราอ่ะเขาเวอร์แต่ถ้าเรื่องที่แบบอย่างอื่นธรรมดาเนี่ยก็คือโอเค
อ่าเออ คิดว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นใครเป็นคนแกนนำมากกว่าระหว่างพี่พีกับเรา
ง่ายๆ พี่พีทค่ะเป็นคนแกนนำในทุกเรื่อง
จริงเหรอ อันนี้เรายกให้เขาหรือเขาเป็นคนแบบเป็นผู้นำอยู่แล้วหรือว่ายังไง
เราเป็นคนยังไงก็ได้
อ่า
อะไรก็ได้พี่พีทเลือกเลยพี่พีทตัดสินใจเลยเราไงก็ได้หมดเลย
อะไรก็ได้จริงๆหรอ
จริงๆค่ะ
โอ้
แล้วสิ่งที่เราขอไปเรียบง่ายแก้มบุ๋มคิดว่าจะได้ไหมคะเขาบอกว่าขอเรียบง่ายแล้วคิดว่าจะได้ไหมคะ
ก็เพราะเราบอกว่าเราไม่เอาดอกไม้หรือเอาจะเอาไปลูกโป่งแบบสวรรค์แบบลูกโป่งแบบสวรรค์ไม่เอาค่ะ
อ๋อชีก็มีข้อเสนออื่นให้มันเวอร์ขึ้น
ใช่คือเราที่ภาพที่เราหาก็คือเรียบๆหมดเลย
เออเออเออ
แต่สุดท้ายอะถ้าหนูบอกว่าถ้าไม่เรียบเนี่ยก็เอาเวอร์ไปเลย
อืม
เออ
ก็คือจะได้เวอร์แน่นอนคิดว่า
มีสองอย่าง เอาเรียบเถอะ
แต่การตัดสินใจสุดท้ายแก้มบุ๋มคิดว่าจะเป็นแก้มบุ๋มหรือว่าเป็นพี่พีที่เป็นคนฟันธงว่าจะแบบ
พี่พีท พี่พีทคนฟันธงแน่นอนค่ะเพราะว่าหนูให้ ผู้จ่ายตังค์ตัดสินใจค่ะ
เออ
เออ
เวลาจะเริ่มแต่งงานแบบนี้ค่ะครอบครัวเข้ามาเริ่มคือนอกจากพวกพี่ที่ถามอะนะครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ถามยังอันนี้ยังไงอันนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พ่อแม่เราไม่ถามแต่อาจจะเป็นแบบฝั่งพ่อแม่พี่พีทมากกว่าที่ถามว่าแบบยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นฝั่งเขาที่เตรียมตัวเยอะส่วนฝั่งเราก็คือแม่เที่ยวพ่อนอนไม่มีอะไรเยอะ
อืม <laughs>
เราขายของหาเงินเหมือนเดิม
เออ
เออ
อย่างเรามีแผนที่จะแบบว่าไปเข้าคอเจ้าสาวไหมพี่พี่พี่กระบุ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
เราจอยเราขายของไปเรื่อยๆจนมันแต่งเนี้ยเหรอ
เออ
อาจจะมีลดน้ำหนักตอนต้นปี
เออ
อ่านิดนึงเออ
แค่นั้นแต่ว่าอย่างอื่นก็คงไม่ได้ทำ
เราตั้งเป้าไหมพี่ว่าจะต้องเท่าไหร่ลงเท่าไหร่
ไม่กดดันตัวเองจะได้สบายใจไม่งั้นการแต่งงานจะเป็นวันที่ทำให้รู้สึกว่าเราเครียดถ้าเราทุกอย่างต้องการให้มันเป๊ะอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออแล้วยังไงพี่พีก็รักอยู่แล้ว
อืม
ใช่ โอ้ใช่ด้วยนะ
<laughs> จะตอบไปเลย
เลิศเกินเมื่อกี้พูดถึงคุณพ่อแต่เพิ่งดูรายการหลายคนแคปมีมาว่าพี่พีทมีเงินพี่พีทมีเงินนะเหมือนเขาเพิ่งรู้อะไรอย่างเงี้ยแปดสิบแปดล้านปันผลอะไรอย่างเงี้ยคน
เรา เรารู้อยู่แล้วค่ะ
เออ
ไม่ได้มาบอกว่าไม่ใช่ผงตาวาวเลยนะรู้อยู่แล้วค่ะ
เออ
รู้ก่อนที่พ่อเขาจะบอกค่ะ
อ่า
แต่แค่แบบแหม
อ่า
มันเพิ่มมาอีกสิบแปดเท่านั้นแหละตอนแรกรู้แค่เจ็ดสิบ
เออ
ก็เลยแบบเอ้านี่โกหกเหรอเนี่ย
เออ
แค่นั้นเอง
คือแต่ว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องของความรักของเราเนาะ
ก็ไม่เป็นปัจจัยค่ะเพราะว่าเราก็เลี้ยงดูตัวเองเนอะอย่างที่แม่เราบอกไว้ว่าเลี้ยงดูตัวเองทุกวันนี้ขนาดวันกงวันเกิดเราก็ยังขายของหาเงินเนาะไม่ได้แบบว่านอนสุขสบายอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเออเออ แต่คนก็จะแซวว่าเฮ้ย คนจะเหมือนอิจฉาบุ๋มเหมือนว่าแบบรู้สึกยินดีด้วยแล้วก็แบบว่า
ไม่แบบ
ดีใจจังเลยที่ได้แฟนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อยากได้ พี่พีชเป็นคนดีคนเดียวในโลกอะไรประมาณเนี้ย
เออประมาณนั้นเลยรู้สึกไงกับคำนี้ ครอบของฉันอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ หนูว่าจริงๆอ่ะคนยังมีคนอีกน่ารักอีกเยอะอะไรเงี้ยแต่เขาแค่อาจจะมีเจ้าของแล้วแค่นั้นแหละ
เออ
อืม อะไรอะคะ
แต่เราโชคดีอ่ะเราโชคดีเราเรามูยังไงเราต้องทำยังไงถึงได้คนนี้
เอาจริงๆไหม
เออ
สอนวิธีมูหน่อย
หนูไม่ได้มูที่ไหนหนูไม่ได้ทำอะไรทั้งชีวิตที่ผ่านมาหนูพูดเลยว่าถึงหนูจะเล่นตัวเล่นเป็นนางร้ายแต่หนูไม่เคยคิดร้ายกับใครไม่เคยมองเลยว่าอิจฉาริษยาใครหรือไม่เคยคิด
เออ เออ
เออ
ว่าฉันจะอยากได้ของของใคร
อ่า
เออ
หนูรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราอะเจอแต่สิ่งดีๆ
เออแล้วมี
เออไม่ดีก็มีบ้างแต่ว่า มันเป็นประสบการณ์ชีวิต
เออ
โอเคเกือบจะเกือบ
เดี๋ยวคอมเมนต์มาไง
เออเออ
เออ
และอย่าเมนไม่ดีนะคะเพราะว่าฉันตามไปเมนกลับ
เออ แต่สุดท้ายเราไม่คิดร้ายกับใคร
เราไม่คิดอะไรกับใครถ้าเขาไม่ร้ายใส่เราก่อน
เออ
เออ
เพราะฉะนั้นเราลองแบบว่าปล่อยใจสบายๆอาจจะได้คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะ
ใช่ค่ะ
เออ โอเค
โอเคไหมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแก้ม